สวัสดีครับทุกคนมาพบกับเกม Five Nights at Freddy's ภาค 2 มาตอนในคืน 7 ต่อ ผมทดลองเล่นไป3โหมดนี้เลยเด็ดไนท์นี่ครับ ก็ จะเล่นให้ดูอีกสักรอบครับ โอเค แต่ก็ขอ ใช้เวลารวดเร็วครับ เพื่อจะได้ จบครับในคืนนี้ คืน 7 ก็ยากอยู่นะ ที่ผม ลงไป ผมกะว่าจะเล่น2โหมดเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับใช้สูตรเทรนเนอร์ ก็ ประวัติของแมงเกิลตามปกติก็คือโดนเด็กถอดชิ้นส่วนออก ตามลูกตาตามอะไรนั่นแหละ มันเลยเป็น พวกหุ่น เน่าเหมือนพวก วิเทอร์เลสนะที่เขาผมชอบเรียกตามเขากันก็คือวิเทอร์เลสหุ่นเน่านั่นแหละ แต่ที่จริงเขาก็เอาหุ่นพวกนี้มาทำใหม่ เท่าที่ผมจำได้นะ ก็คือตอนนี้ก็ รอไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมขอข้ามไป ประมาณตีสองเลย เพื่อจะได้เพิ่มความรวดเร็วครับ ก็ เพิ่มตัวละครมาก็คือ 2-3 ตัวนี้แหละ เพราะเนื่องจาก ผมทดสอบเล่นมาไง แต่ก็จะเล่นให้ทุกคนได้ดูเหมือนกัน ขออภัยด้วยที่เล่นมาก่อนไม่บอกกันเนี่ย หุ่นตุ๊กตาพวกนี้ก็น่ารักครับ เหลือ3โหมดท้าที่ยังไม่เคลียร์ไม่จบก็คือคัพเค้ก ชาเลนเกอร์ เฟสเดียเฟเวอร์ ก็คือไมค์ของเฟดดี้ แล้วก็โกลเด้นเฟดดี้ แล้วก็คือตุ๊กตาโกลเด้นเฟดดี้ที่มานั่งตัวนี้ หลายคนน่าจะรู้ไปแล้ว ที่จะมาอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นผมว่าน่าจะหาไอ้นี่ให้ อยู่พวกภาพแรบวก Easter egg แกล้งไว้อย่างนี้นะครับ ส่วนก็รอเวลาไปตีสองอยู่ ที่จริงจะ skip ก็ skip ได้นะ แต่ผม จะเล่นให้ดูด้วยไง อธิบายไปด้วย ถ้าเฟดดี้นี่ก็คือถ้าเราเฝ้ากล้องมันก็มาอยู่แล้ว แมงเกิลก็ตัวนี้ไม่ต้องใช้กล้องครับ เพียงแค่ใช้แสงไม่ต้องให้มันมาทางหน้า แค่นั้นมันก็ต้องมุดท่อไม่ได้แล้ว แต่ ตัวไหนก็คือบอลลูนบอยนี่ก็คือตัว ไม่มีทางเดินครับ ไม่มีทางเดินอย่างแน่ชัดก็คืออาจจะวาร์ปมามุดท่อเลย ถ้าที่ผมรู้มา ส่วนทอยบันนี่ก็จะมาเป็นระยะพวกนี้ เดี๋ยวอธิบายให้ ตุ๊กตาพวกนี้ก็เป็นตุ๊กตาจะทำใหม่ในภาค1 เขาว่ากันอย่างนั้น ตีสามแล้ว ความหลอนก็หลอนเหมือนเดิมครับตีสาม สุดยอดครับ ตีสามแล้ว งั้นขอไปเรื่อยๆครับไปตีสี่ตีห้า นี่ครับตัวแมงเกิลเล่นหมดฟ็อกซี่ไม่มีฟ็อกซี่เลยเพราะโดนแสงครับไปผม ไม่อยากมันออกมาลำบากครับ หาโหมดมันๆเล่นครับถึงจะสนุกเลย โอเค แมงเกิลก็ปล่อยไว้งั้นแหละ ตีสี่แล้ว ข้ามมาตีห้าเลยนะครับแป๊บ โอเคตีห้าละ ก็ แมงเกอร์อยู่นี่ตัวอื่นอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ จุดแคมยังโล่งครับ แล้วก็ปล่อยไปแม่ฟ็อกซี่มาครับ ไม่ชอบฟ็อกซี่ให้มันมา ก็ปล่อยมันครับ ปล่อยมันฟ็อกซี่ก็ ปล่อยไว้งั้นแหละ ตายฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ร่างนี้ก็ยังไม่มีลูกตายไม่หายแล้วเนี่ยมันยังมีอยู่เป็นโจรสลัดครับหมาเป็นโจรสลัดไอ้นี่เป็นนักดีดกีตาร์นี่เป็นนักเสิร์ฟคัพเค้กอันนี้นักร้องเพลง ถ้าบอลลูนบอยในภาคนี้เป็นเด็ก ให้ลูกโป่งนะ บอนนี่ภาคนี้เป็นนักเล่นกีตาร์แบบ โอ้ กีตาร์ล็อกนะพวกนี้นี่กีตาร์อยู่นี่เฟรดดี้เป็นนักร้องใหม่เหมือนเดิมครับเหมือนกับพวกนี้แหละ แต่ว่าเพียงแค่จะต่างหน่อยหุ่นนี้จะทำมาทีหลัง นี่ครับ ที่มันบอก ส่วนหุ่นวิเทอร์ก็ทำนี้โอเคผ่านละ มาต่อที่โหมด Ladies Night โหมดนี้ก็มีชีค่าทอยชีค่าแมงเกิล ไอตัวนี้ระดับความยากก็ผมได้บอกได้เลยว่ายากเหมือนกัน Ladies Night ทอยชีค่านี่ก็ยาก สองตัวนี้เป็นตัวพิเศษครับ ความยากก็เหมือนสุดๆเลย ส่วนวิเทอร์ชีค่าไม่รู้ครับลุยกันเลย ก็ในโหมดนี้ เที่ยงคืนอยู่มีเสียงเดินละ เพื่อความปลอดภัยครับ ถ่วงวิเทอร์เลชีค่าไว้ก่อน เอาตัวนี้เดินนะปรึบปรึบอย่างรวดเร็วครับตัวนี้ ส่วนพวกทอยอย่าไปเพิ่งไปสนใจครับตอนนี้ ยังอยู่ดีโอเค เที่ยงคืนเร็ว เงียบเลยครับ Ladies Night ก็เป็นคืนแห่งผู้หญิงอะนะ ส่วนทอยชิก้าเป็นผู้หญิงอยู่แล้ว ชิก้าตรงนี้ก็เป็นผู้หญิง ส่วนแมงเกอร์น่าจะเป็นผู้หญิงเหมือนกันตัวนี้ เพราะตัวมันออกสีชมพู ถ้าจะเป็นผู้ชายตัวมันจะออกสีแดงเหมือนฟ็อกซี่ธรรมดาหน่อย ไป สวยแล้วสิ เปิดโอกาสให้พวกมันมาหา ทอยชิคากี้แกล้งกันนี่หว่า มันรีบมาเลยอ่ะ โอเค ก็ปล่อยมันไว้ แฟลชไลท์ ใช้สูตรเหมือนเดิมฮะเทรนเนอร์ คืน7อยู่ งั้นขอข้ามมาตี3เลย โอเค ตี3ละ ว้าว มาแล้วเหรอ ทอยชิก้าเร็วจัง ตี3แล้ว ตี4ดีเร็วๆ ที่เวลาเล่นจริงๆมันให้เวลาช้ามาก ที่เวลาเล่นแบบไม่สนใจครับ แป๊บเดียวครับ 6โมงแล้ว เร็วมาก ทอยชีค่านี่ก็ชักช้า ไปไว้งั้นแหละ มันไม่จัมป์สแกร์เรา เพราะเนื่องจาก มันทำอะไรไม่ได้ ตี4แล้ว โอเค ชอยชีค่านี้ชอบแย่งแสงคิวตลอด โอเคก็มันก็จะผ่านแล้วถ้าอ้าวฟ็อกซี่อ่ะนึกว่าทอยชีค่าว่ะ แล้วเปิดไฟจี้ไว้เงี้ยครับให้ฟ็อกซี่อยู่เป็นเพื่อนอีกตัวหนึ่งละคร ตัวนี้ มาทุกตอนครับมาทุกคืนเลยครับ ต่อให้เราไม่ได้ปรับโหมดให้มันมามันก็มาได้ครับตัวนี้ถ้าขาดแสงเยอะเกินไปตัวนี้จะมาทันทีเลยต่อยหน้ามันปัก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  โอเคยังไม่มีใครมาใช่ไหม ให้ฟ็อกซี่โดนจี้ตางั้นแหละ ตีห้าแล้วโอเค ตีห้าแล้วผ่านเถอะนะผ่านเถอะ ชีค่าทำไมมันลีลาจังวะ ใส่ทีนี้ไปเลยครับ ไม่เหลือเลยครับใส่ที ให้แสงเงี้ยแหละครับกวนมันบอกพิซซ่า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  ไม่ใช่แล้วใช่ไหม เอาไปกิน นี่เอาไปกิน โอเคผ่านแล้ว โอ้ย โอเค Great <laughs> now get out จะไม่จบง่ายๆหรอกครับเหลือ 3-4 โหมดตอนนี้ โอเค ก็ คืน8โอ้โห ใครเอาได้เอาเถอะตอนนี้ ใครเล่นได้เล่นเลยครับโอเคเอาไว้สำหรับวันนี้แค่นี้ครับ เอาไว้ใน2โหมด4โหมดสุดท้ายบ๊ายบาย